สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ กลุ่มสาระศิลปะในรายวิชาทัศนศิลป์ของคุณครูนะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ อาภาพสามมิตินะคะ วันนี้สำหรับนักเรียนชั้นป .หก เราจะเรียนในเรื่องของการให้แสงเงานะคะ เราเพิ่มแสงเงาเข้าไปในภาพ เพื่อให้ภาพเนี่ยจากสองมิติ กลายมาเป็นภาพสามมิติหรือที่เราเรียกว่าภาพเสมือนจริงนะคะ ภาพเสมือนจริงหรือภาพสามมิติเนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ เชิญไปพบกับภาพเสมือนจริงหรือภาพสามมิติได้เลยค่ะ
คำสั่งให้นักเรียนศึกษาวิธีการวาดภาพ และให้แสงเงารูปทรงกลม ผลแอปเปิลจากคลิปวิดีทัศน์ แล้วนำมาใช้กับใบงานที่หนึ่งและใบงานที่สองใน อี พี สอง นะคะ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของภาพสามมิตินะคะ ได้แก่ภาพแรกนะคะเป็นภาพฟักทองภาพที่สองเป็นแอปเปิลเขียวนะคะ แล้วก็ภาพที่สามนะคะ เป็นกล้วยหนึ่งหวีนะคะ จากการสังเกตภาพแต่ละภาพนะคะ เราจะมีความเข้มของสีที่ต่างกันนะคะ มีแสง มีเงานะคะ มีการให้น้ำหนักสีนะคะ ตรงนี้จะทำให้ภาพออกมาเหมือนจริงนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไป อี พี สอง นะคะ บ๊ายบาย ค่อยพบกันใหม่ค่ะ